มอนโดรักโพสต์ลบลืมภาพยนตร์เรื่องที่ 12 ของมะเดี่ยวนะครับ ชูเกียรติ ศักดิ์วีระกุลผู้กำกับอันเป็นที่รักของทุกท่านนะฮะ <laughs> เหมือนเดิมเนาะแล้วก็พร้อมกับทีมนักแสดงอันเป็นที่รักของประชาชนชาวไทยมาโดยตลอดนะครับ ก็ได้มาร่วมกันทำหนังโรแมนติก ดราม่าไซไฟคอมเมดี้ขยี้ทุกอารมณ์ พร้อมกันนะฮะทั่วประเทศวันที่ 10 สิงหาคมนี้
ทำไมถึงอยากใส่ความเป็นไซไฟเข้าไปในแบบเรื่องหนังรักอะครับ
มันจริงๆไซไฟอยู่กับตัวเรามาตลอดอยู่แล้วไอ้ที่เราถือๆกันอยู่เนี่ยโซเชียลมีเดียอะไรที่พวกคุณทำอยู่กันเนี่ย ทุกคนก็ขึ้นอยู่กับวิทยาศาสตร์กันอยู่แล้วเนาะเราก็เลยคิดว่าจริงๆอะมันมีผลต่อชีวิตเราค่อนข้างเยอะ ก็เลยเอามาลอง blend ดูกับแนวหนังแบบโรแมนติกดู ปรากฏว่าก็น่าสนใจนะ ถ้าเกิดวิทยาศาสตร์กับความรักมันมาเจอกันแล้วมันจะเป็นยังไงครับ
อย่างตัวนางเอกของเรื่องเราบ้างครับเป็นไงบ้างครับรับเรื่องนี้ความรู้สึกเราเป็นยังไง
ครับ
ค่ะก็ดีใจค่ะที่ได้ร่วมงานกับพี่มะเดี่ยว เพราะว่าเหมือนถ้าใครที่เรียนภาพยนตร์พี่มะเดี่ยวแทบจะเป็นแบบบรมาจารย์ทางด้านผู้กำกับเลย แล้วก็รู้สึกว่าถ้าวัน จริงอาจารย์จะชอบสอนอะไรอย่างงี้แล้วก็ถ้าวันหนึ่งมีโอกาสเราก็เหมือนแบบอยากมาร่วมงานกับว่าคนที่แบบเป็นเหมือนอาจารย์รุ่นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนว่าเพื่อมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ก็รู้สึกว่า
เออ
เออดีใจที่ได้มาร่วมงานแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสหมงคลเขาก็เป็นคนที่สร้างพลอยมาจากโลซีซั่นก็ไม่แปลกใจก็คือแค่สหมงคลเราก็รับแล้วใช่ค่ะ
จริงๆเวลามันต้องเล่นกับแอปพลิเคชันหรืออะไรที่มันมองไม่ได้มองไม่เห็นนะคะมันต้องมาสร้างจินตนาการยังไงอะครับพลอย
ค่ะ ค่ะก็จริงๆมันก็เป็นความอีกหนึ่งความยากของการที่ต้องเล่นกับแบบ CG AI อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ด้วยความที่ว่าเราคุยกันค่อนข้างที่จะเยอะ
อืม
<laughs> ทำให้เราต้องแบบเออความเข้าใจเห็นภาพที่เหมือนกันใช่ค่ะ
อืม เกียร์กันก็ได้ค่ะพี่เกียร์กันก็ได้ค่ะ
นะครับครับเชิญเลยครับคุณเกต
รับบทเป็นใครยังไง
ครับ
พระเอก
บ้างคะ
ก็
นี่เลย
จริงๆโอ้โห โหมันก็เด่นไปนิดนึงครับ ครับผมก็ผมเล็กสะพลนะครับรับบทเป็นดอมครับ จริง ๆ แล้วเรื่องนี้ก็จะมี คำอะไรอ่ะคุณขอบคุณครับผมก็รับบทเป็นดอมครับ ก็จะเป็นคนง่ายๆสบายๆครับ ก็จะเป็นแฟนเก็บของยี่หวานั่นเองนะครับ ก็คือเขาเปิดช่องโสดไปไหน แล้วก็ไม่สามารถเปิดตัวได้ แล้วก็พอผมเรียนจบอยากจะลงหลักปักฐานมีครอบครัว แต่ก็ไม่สามารถ แต่งงานได้ก็เพราะว่าแฟนของผม ยังไม่พร้อมที่จะแต่งนั่นเองครับ
สิ่งที่มันท้าทาย
ได้พาดหัวแล้วนะเกรทพอเป็นแฟนเก็บ
เป็นแฟนเก็บอ่ะ <laughs> ครับ
เกรท
ไม่เอาสิครับ
อ๋อเหรอ
<laughs> ครับ
โอเคโอเค
สิ่งที่มันท้าทาย
อ่ะ
ครับ
กับเราในเรื่องนี้คืออะไรอะคะ
อะไรนะครับ
สิ่งที่ท้าทายของเราในเรื่องนี้
ความท้าทาย
สิ่งที่ท้าทายของผมในเรื่องนี้เหรอครับผมว่ามันท้าทายตรงที่ด้วยตัวดอมมันจะมีความที่ดูแลเอาใจใส่คนรอบข้าง คล้ายๆกับตัวที่เวลาผมอยู่กับคนที่บ้านอะไรเงี้ยอยู่แล้วครับผมก็เลยรู้สึกว่าจะทำยังไงให้มันดูแตกต่างออกไปด้วย แล้วก็การที่จะต้อง เล่นยังไงให้มันรู้สึกว่าคนดูรู้ เพราะว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่จะไม่ค่อยพูดออกไปครับ จะมีความรู้สึกที่จะเก็บไว้ข้างในมากกว่าครับ
ถาม
อาทาง
มีน
มีน
ครับผม
มาลงเข้ามาลง
เข้า center
แอบรัก100%ยังไงคะเรื่องนี้
ครับผม ใช่ เล่นเป็นหนุ่มผู้พัฒนาครับผมผู้พัฒนาเมบอทแล้วก็มอนโดด้วยฮะ
อ่า
ก็แอบรักเขาแอบชอบเขาแต่ว่าเด็กๆเรามันอาจจะแบบไม่ได้อยู่ในสายตาอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ก็เลยต้องแบบ ใช้ AI เป็นเครื่องปลอบประโลม จนได้พัฒนาเทคโนโลยีดีๆครับผมส่วนเรื่องนี้ขอย้อนไปนิดนึงฮะโดนพี่มะเดี่ยวหลอกมาครับ
อ่า
พี่มะเดี่ยวบอกว่าหนังรักวัยรุ่นถ่ายในกรุงเทพครับผม
อ่า
โลหลักล่อไปอยู่พัทยาชลบุรีครับ
ศรีราชาศรีราชา
ศรีรา ชาฮะแล้วก็ไม่ใช่หนังรักธรรมดาเลยเพราะว่ามันแบบประเด็นมันหนักมากๆแล้วก็
นี่
visual มันก็แบบเต็มอิ่มมากๆเลยฮะ
จริงตอนที่ยินคำว่าไซไฟในหนังรักอะค่ะ
ใช่
มีรู้สึกยังไงบ้าง
ตอนแรกก็ตื่นเต้นนะว่าอุ้ยพี่มะเดี่ยวจะทำมือถือเรืองแสงรถบินได้หรือว่าแบบมีแบบหุ่นยนต์ออกมาหรือเปล่าแต่สุดท้ายแล้วเรามาทำความเข้าใจร่วมกันเนาะแล้วก็ไซไฟจริงๆมันคือสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา
ค่ะ
AI มันคือสิ่งที่เราพบเจอแล้วและมันกำลังจะพัฒนาขึ้นไปอีกฉะนั้นผมว่ามันไม่ใช่เรื่องอนาคตแล้วแหละมันเป็นเรื่องที่อยู่ในปัจจุบันแล้วก็เราจะดีลกับมันยังไงเราจะใช้ชีวิตกับมันยังไงแล้วก็เราจะมองเขาในแง่มุมไหนบ้างซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้แหละคงพาไปสำรวจเทคโนโลยีต่างๆพาไปสำรวจแก่นความเป็นมนุษย์กับเทคโนโลยีในแต่ละเจนด้วยครับผม
กลับมาอีกครั้ง
ครับ
พิชี
หนึ่งในรอบหลายปีไหมกี่ปีละ
จากไหนต้องถามว่าต้องนับจากไหน
จากไหนดีนะฮะ จากการเล่นเรื่องเรื่อง
อุ้ยหลายปีแล้วเหมือนกันครับก็สนุกพอเป็นพี่มะเดี่ยวก็ไม่ถามแล้วว่าเล่นเป็นอะไร <laughs> โอเคได้ <laughs> มาอะไรอย่างเงี้ย
บทบาทล่ะคะ
ใช่ก็ในเรื่องรับบทเป็นเฮียไดครับเฮียไดก็คือจะเป็นลูกชายคนโตของบ้านทางฝั่งดอม ครับผมแล้วก็คือเขาก็จะมีทางเลือกชีวิตของเขาเองเนาะแล้วก็ทีนี้มันก็เลยจะค่อนข้างขัดกับที่บ้านแต่ว่าในขณะเดียวกันกับที่เราอยากจะออกจาก ครอบครัวนี้ไปมีครอบครัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังอดห่วงน้องไม่ได้อดห่วงแม่อดห่วงอากงไม่ได้อะไรครับก็เลยยึกยึกยักยักไปไปมามาอยู่อย่างนั้นประมาณนี้
character คือหัวปุ่มหรือว่าฟาดค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
fierce <laughs> เรียกว่าไปดูแล้วตัดออกมาเป็นมีมได้
ต้องเคาะสนิมอะไรหนักไหมเพราะว่าแบบห่างหายจาก
จริงๆไม่ครับก็คืออาจจะไม่ได้เล่นนานแต่ว่าก็ยังคลุกคลีอยู่กับตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
เล่นละครทุกวัน
เล่นละครทุกวัน
ละครชีวิต
ใช่ ใส่หน้ากาก
เล่นละครชีวิตอยู่ทุกวัน
<laughs> ใช่ประมาณนั้นครับก็เลยรู้สึกว่าพอเป็นยิ่งเป็นการร่วมงานกับพี่มะเดี่ยวแล้วเนี่ยก็คือเหมือน
จริงๆก็คุยกันเกือบทุกวัน
มาเล่นอ่ะ เหมือนมาเล่นวิ่งเล่น <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ความท้าทายก็คือมันมีหลากรสชาติเนาะบางทีเราก็ต้องแบบว่าด่าน้องเขาจน <laughs> กราดด่าเรียกว่าเป็นการกราดด่า
กราดด่า
แล้วก็ยังต้องแบบว่าเล่นคือในเรื่องด้วยความที่พอมันมีหายนะหลายอย่างในเรื่องอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ว่าคนดูจะต้องรู้สึกว่ามันสนุกอ่ะมันตลกอ่ะแต่เราต้องจริงจังกับมันอะไรเงี้ยก็เป็นความท้าทายครับ
อ่ะพี่แอนนาครับเสริมนิดนึงครับนี่คือเป็นตัว
ชีวิตอัวนะ
อ่ะ
พ่อเบานะพ่อ
เคยผ่านผู้กำกับมาหลายเสียบคงแล้ว ไม่เคยเหนื่อยอะไรเท่านี้
เพราะว่า
ฉากเดียว10 ประเทศ ก็แต่ว่ากูเล่นดีกว่าเก่าไหมก็ไม่รู้นะแต่ก็ถ่ายอยู่นั่นแหละถ่ายเพื่อ
กลับไปเอาเทปแรก
ไม่จริงไม่จริง
ละเอียดครับยอมรับว่าเขางานเขาละเอียดอ่อนมาก
อ่า
เพี้ยนนิดเดียวไม่ได้ต้องให้เป๊ะเวอร์
เพเวอร์
ครับทำให้พี่ตรงนี่เสริมนิดนึงครับพี่ตรงแบบรับบทเป็นอะไรไงครับเรื่องนี้เป็น
เชิญครับพี่ธง
รับบทเป็นหมุยหลี
ค่ะ
ค่ะหมุยหลีก็คือเป็นสะใภ้จีนนะคะที่แต่งเข้ามาในครอบครัวคนจีนซึ่งก็คือมีคุณพ่อสามีแต่ว่าตัวสามีเราเนี่ยคือเสียชีวิตไปแล้วเราก็ต้องดูแลทั้งพ่อสามีแล้วก็ลูกชายสองคนรวมถึงกิจการที่สืบต่อกันมาของสามีด้วยนะคะ
จะ
เรื่องไหนคือแบบคนแบบ
คาดหวังว่าอารมณ์แบบซีนอารมณ์ต้องมาเต็มแน่นอนถ้ามีพี่
ก็คือ
หมายถึงว่าคนคาดหวังใช่ไหม
ตรง เต็ม เออใช่ครับเต็มไหมเรื่องนี้
อ๋อ อ๋อ ไม่คือต้องบอกว่า เราเป็นคน ยุคที่ เป็นยุคกลางนะคะที่เชื่อมต่อระหว่างยุคที่จะยึดมั่นในขนบธรรมเนียม จารีตประเพณี ของในแต่ละวัฒนธรรมอย่างครอบครัวนี้จะเป็นวัฒนธรรมจีน รุ่นที่ยึดถือขนบมากๆก็คือรุ่นของอากงอาม่านะคะ เราเนี่ยเป็นรุ่นกลางแล้วก็มีรุ่นใหม่ก็คือรุ่นลูกของเรานะคะเราจะเป็นรุ่นที่อยู่ตรงกลาง เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราจะมีความรู้สึกอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็น อด โกรธไม่พอใจหรือว่า ชอบอะไรมากๆหรือใดๆก็ตามเนี่ยคนรุ่นนี้ที่ยังต้องอยู่ระหว่างรุ่นที่ยึดมั่นในขนบกับ ยุคปัจจุบันเนี่ย คุณคิดว่าเขาจะมีปฏิกิริยาอย่างไรคะ คุณคิดว่ายังไงยังไม่ตอบพี่เลย
เอาละ
น้องไม่ได้ฟังที่พี่ตอบโอเคไม่เป็นไรพี่จะบอกให้ว่าคนยุคนี้เขาก็เลือกที่จะเก็บไว้กับตัวนะคะอาจจะแสดงออกบ้างเล็กน้อยแต่ไม่ได้แสดงออกอย่างเต็มที่ ไม่เหมือนคนรุ่นใหม่ที่เขา พร้อมที่จะอุ๊ยคิดอะไรออกเลยทันทีอะไรแบบนี้ค่ะ
จริงๆแล้วเกิดในมุมของช่วงนี้ถ้าคนได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้เขาจะได้รับอะไรกลับไปอะครับพี่
ตั้งแต่วันแรกที่มะเดี่ยวโทรหาพี่นะคะพี่เองก็คือมะเดี่ยวเป็นรุ่นน้องซิลแบนเราจะมีความสนิทกันอยู่แล้วนะคะ สิ่งที่มะเดี่ยวอธิบายว่าทำไมถึง ทำเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็ทำไมถึงอยากให้พี่ตง มาเล่นก็เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ ทั้งในแง่ของมนุษย์ด้วยกันเองแล้วก็ความสัมพันธ์กับมนุษย์กับสิ่งที่อยู่รอบตัว ก่อนหน้านี้มนุษย์มีความสัมพันธ์กับธรรมชาติมากมากใช่ไหมคะพอยุคสมัยโลกมันเปลี่ยนไปมีวิวัฒนาการทางวิทยาศาสตร์มากขึ้นเนี่ยมนุษย์ก็จะมีความสัมพันธ์กับเทคโนโลยีมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ระหว่างคนเจเนอเรชันก่อนเรา กับคนยุคนี้แล้วก็คนยุคนี้ไปกับคนรุ่นใหม่มันเป็นอย่างไร แล้ว คนยุคก่อนเนี่ยถ้าจะปฏิเสธเทคโนโลยีโดยสิ้นเชิงเลยไม่มีความสัมพันธ์กับเทคโนโลยีเลยเนี่ยอยู่ได้ไหม ไม่ได้ถูกไหมคะแล้วก็คนรุ่นนี้ ถ้าเขาจะสัมพันธ์แต่กับเทคโนโลยีอยู่ 24 ชั่วโมงในชีวิตของเขา แล้วไม่สัมพันธ์กับมนุษย์จริงๆเหมือนที่คนรุ่นก่อนน่ะเขาให้ความสำคัญเขาจะอยู่ได้ไหมก็ต้องไปดูว่าตัวยี่หวาในเรื่องอ่ะเขาอยู่ได้ไหมเขามีปัญหาอะไรนะคะซึ่งทุกอย่างมัน จะบอกมาอยู่ในเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ว่าเราจะปรับตัวเองให้อยู่ในโลกที่มันเปลี่ยนไปมากๆเนี้ยได้อย่างไรเพราะปฏิเสธไม่ได้ว่าท้ายที่สุดมนุษย์เป็นสัตว์สังคมเราต้องอยู่ด้วยกันค่ะ จะอยู่แบบไหนอยู่เฉพาะในโลกเสมือนหรือว่าแบ่งเวลาไปพบกับมนุษย์จริงๆบ้างหรือว่าอยู่แต่กับมนุษย์จริงๆยังอยู่ ความทรงจำในอดีตกับมนุษย์จริงๆโดยที่ไม่ได้ดูเลยว่าโอ้ปัจจุบันนี้มันเป็นยังไงอะค่ะเพราะฉะนั้น ว่าด้วยเรื่องความสัมพันธ์
อัดแน่นครับ
อาจจะด้วยสาระพี่ว่าอยากฝากนะครับ
ฝากเลยเนาะ <laughs> มา ฝากด้วยนะครับผมก็ ภาพยนตร์เรื่อง MONDO รักโพสต์ลบลืมนะครับ วันที่ 10 สิงหาคมทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศพร้อมกันช่วยไปดูกันนะครับอุดหนุนพวกเราทำหนังไทยดีๆมาให้ดูแล้วเราก็ภูมิใจในงานชิ้นนี้มากๆฝากทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ